สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในงาน The Platinum nine Anniversary นะคะ เป็นงานเฉลิมฉลองครบรอบ เก้า ปีของ The Platinum Fashion Mall ค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปพบกับบรรยากาศของงาน พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะห้างเราก็ครบรอบ เก้า ปีแล้วอยากจะให้อวยพรนิดนึงค่ะ
ก็อยากจะขอให้ห้างมีความเจริญรุ่งเรืองต่อไปนะครับผมแล้วก็ทำมาค้าขายได้ดีขึ้น เจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองแล้วก็รุ่งเรืองตลอดไปครับ
โอเค
ครับก็อยากให้ Platinum Mall เป็นศูนย์รวมแห่งความแบบทันสมัย แล้วก็ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ โดยเฉพาะคนกรุงเทพแล้วก็ทั่วประเทศ และที่ไม่ช้าไม่นานผมว่าก็คงจะตอบโจทย์คนทั้ง
ค่ะ
เอ อี ซี นะครับ ขอให้เจริญรุ่งเรืองแล้วก็เป็นเป็นที่ที่แบบว่าทุกคนต้องมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอให้ Platinum ยิ่งใหญ่ยั่งยืนอย่างนี้ตลอดไปนะครับ
เช่นกันค่ะ ยิ่งใหญ่ยิ่งยงตลอดไปค่ะ
สวัสดีค่ะพี่โย
สวัสดีค่ะ อุ้ยเกี่ยวเกี่ยวค่ะ
อ่าอุ้ย ปกติมาที่ Platinum บ่อยไหมอะคะ
ก็ต้องบอกว่าระยะหลังทำงานที่นี่บ่อยเนาะมีงานแฟชั่นโชว์ก็เยอะเหมือนกัน
อืม
โดยจริงๆแล้วเนี่ยสถานที่เนี่ยพี่สาวชอบเดิน พี่เอกเขาเดินเขาเป็นคนที่บอกว่าชอบเดินแบบคนที่คนเยอะๆ
อ๋อ ค่ะ
ตัวเรานี่บอกว่าคนเยอะๆเราจะกลัว
ค่ะ
<laughs> แต่มาทำงานบ่อย
อืมเราเรามีมีแบบ item อะไรที่มาเราต้องซื้อที่นี่
อืมส่วนใหญ่ก็จะได้เครื่องเครื่องประดับนะที่เขาจะซื้อไปฝากบ่อยๆเครื่องประดับอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ ขอคำอวยพรนิดนึงในในในงานครบรอบ เก้า ปีของเราอะค่ะ
ได้ค่ะ ก็ต้องบอกว่า Happy Birthday ก่อนอย่างแรกนะคะสำหรับ เก้า ปีที่ strong แล้วก็แข็งแรงมากๆของ Platinum ค่ะ ขอให้มีปีที่ สิบ สิบเอ็ด ไปจนถึงปีร้อยเลยนะ โอเคค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็ปีนี้นะคะ ห้างเราครบรอบ เก้า ปีแล้วยังไงก็อยากขอให้อวยพรนิดนึงค่ะ
ครับผม ครับเอ่อขออวยพรให้กับห้างแพลติ Platinum นะครับ ก็ปกติก็ช็อปประจำอยู่แล้ว ก็ขอบคุณนะฮะ ขอบคุณที่มีห้างดีๆ ที่ให้พวกผมได้ช้อปปิ้งนะครับ หรือมาเที่ยวกับเพื่อนๆนะครับ ก็ยังไงขอให้มี เก้า ปี คุณเป็นร้อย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 เท่าต่อไปเลยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
Bounce, bounce, up and down, booty shake. Time to party, play the track, bring the beat back, bring it back. Bounce, I'm gonna make you bounce, I'm gonna make you bounce, I'm gonna make you mine tonight. Let's bounce, I'm gonna make you bounce, I'm gonna make you bounce, I'm gonna make you mine tonight. Let's bounce, bounce.
Make that booty bounce.
Just bounce. Just bounce.